สวัสดีครับ ผมแจ็คกี้พิกอาร์ตนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรีทัชภาพแล้วก็ ลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกภายในไม่ถึง 1 นาทีนะครับ โดยใช้เครื่องมือพิเศษอย่างเช่น Spot Healing Brush Tool นะครับ อันนี้หลังจากที่ว่าเราเลือกเครื่องมือนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาเลือกที่ Content Aware นะครับ แล้วก็ทำการ คลิกขวาค้างไว้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ วัตถุที่เราต้องการที่จะลบทิ้งนะครับ แล้วก็ปล่อยครับ โปรแกรมจะทำการคำนวณ วัตถุหรือภาพใกล้เคียงนะครับ มาใช้แทนที่นะครับ จะสังเกตว่ารูปช้างของเราได้หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีวิธีอีก 2-3 ตัวนะครับ ที่สามารถใช้วิธีคล้ายๆกันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทีเดียวเลย เราจะเอาช้างเรากลับมาก่อนนะครับ งานนี้ถ้าสมมุติในกรณีเราต้องการช้าง เพิ่มอีก1ตัว เราจะทำยังไง เราก็จะมาเลือกเป็น Healing Brush Tool นะครับ ทำการคลิกที่ กด Ultimate แล้วก็มันจะเกิดเป็น เหมือนไอคอนชี้เป้านะครับ แล้วเราก็กดคลิกขวาเพื่อที่จะระบุตำแหน่งที่เราต้องการที่จะ Copy ภาพ ชิ้นนั้นออกมานะครับ หลังจากนั้นปุ๊บพอเรา ปล่อยตัว Ultimate เราจะสังเกตว่ามันจะมีภาพที่เรา กดล็อกตำแหน่งเอาไว้นะครับ ทำการไฮไลท์ ภาพที่เราต้องการที่จะ Copy ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะ มาวางช้างตัวใหม่อีกตัวหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าตรงช่วงของ ตรงหญ้าเนี่ย อันนี้คือ มันจะยังไม่กลืนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยเมาส์นะฮะ แต่หลังจากที่ปล่อยเมาส์แล้วเนี่ย โปรแกรมจะทำการคำนวณเรื่องของสีแล้วก็ ภาพใกล้เคียงให้เรานะครับ อันนี้สังเกตไหมครับว่าตัว สีภาพก่อนที่ผมจะปล่อยเมาส์เนี่ยมันจะ สว่างเกินไปนะครับ มันจะโดดกว่านี้ อันนี้พอหลังจากที่ปล่อยเมาส์ปุ๊บโปรแกรมจะคำนวณให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ งานนี้เรามาดูอีก เครื่องมืออีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ ตัว Pen Tool นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ง่ายครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน ก็คือเราจะทำการคลิก เมาส์ค้างไว้นะครับ และมันจะเกิดเป็นเส้นนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ลาก เส้นนี้ไปตามวัตถุที่เราต้องการที่จะลบหรือย้ายมันออกไปนะครับ หลังจากที่เราปล่อยเมาส์เนี่ยมันจะเกิดเป็นเส้นปะหรือเส้น selection ขึ้นมานะครับ ทำการคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ย้าย คือเราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้นะครับ ก็คือย้ายไปในตำแหน่งที่เราต้องการที่จะเอาภาพ หรือ Copy ภาพใน จุดอื่นมาใส่แทนนะครับ อย่างจะสังเกตได้ว่าภาพที่ผม เลือกอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะไปใส่แทนตัวช้างที่เราต้องการที่จะลบนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บผมก็จะปล่อยเมาส์นะฮะ ขอโทษครับ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณเรื่องของสีให้เราเหมือนกันนะครับ อันนี้ช้างเราก็จะหายไปแล้วนะครับ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ Content Aware นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน วิธีทำจะคล้ายๆเป็นตัว Pen Tool นะครับ คือคลิก เมาส์ค้างไว้แล้วก็ลาก ให้รอบวัตถุที่เราต้องการนะครับ เสร็จปุ๊บ ให้ทำการดึงไปตำแหน่งที่เราต้องการที่จะวางวัตถุ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการย้ายวัตถุนะครับ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเนี่ยผมต้องการที่จะย้ายช้างจากทางด้านซ้ายมาทางด้านขวานะครับ หลังจากที่ว่าผมปล่อยเมาส์แล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่า โปรแกรมจะทำการคำนวณเรื่องของพื้นที่แล้วก็สีของภาพให้นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ช้างของเราจะย้ายจากทางด้านซ้ายมาไว้ด้านขวาแล้ว นะครับ บทเรียนนี้คิดว่าคงจะไม่ยากนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้นะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ